สวัสดีครับผม Business Bangkok Channel นะครับ วันนี้เนี่ยฮะเราพาทุกท่านมาอยู่ในงาน MarTech Expo 2024 นะฮะที่ไบเทคบางนานั่นเองนะฮะซึ่งงานเนี่ยจะจัด ขึ้นในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับผมนี่ก็คืองานที่โอ้โหตามชื่องานเลยฮะก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของ MarTech หรือว่า Marketing Technology ทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ CRM Social Listening to ตัว Chatbot AI แล้วก็ในเรื่องของ ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะส่งเสริมการทำการตลาดให้กับองค์กรนะฮะเดี๋ยวในตอนนี้คนเยอะมากครับ กว่าผมจะได้เข้ามาคือต่อคิวยาวมาก แล้วก็ที่เห็นทางด้านหลังของผมเนี่ยนี่แค่โซนด้านนอกนะฮะคนเยอะมาก นี่ยังไม่ใช่ด้านในฮอนะฮะเดี๋ยวเราจะไปด้านในฮอกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูกันที่โซนด้านนอกก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง element ต่างๆภายในงาน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู main stage กันว่าตอนนี้เขาบรรยายกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างไปกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในฮอลล์ของงาน MarTech Expo เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคนเนี่ยเยอะมาก ไม่ต่างจากข้างนอกเลยนะครับผมซึ่งในนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2โซนหลักๆที่ผมเห็นนะก็จะเป็นโซนของ Exhibition Zone กับโซนของ Main Stage นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่า Exhibition Zone เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Exhibitor ที่มี Marketing Technology หรือ Marketing Solution ที่จะนำมาเสนอให้กับ Visitor หรือว่าผู้เข้าร่วมงานต่างๆ มากมายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดู Exhibition Zone กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยพาทุกท่านไปดู Main Stage กันดีกว่า ไปครับ ครับผมก็จากที่เห็นนะครับว่าตอนนี้ข้างหลังผมเนี่ยคือโซนของ Main Stage กันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมีวิทยากรเนี่ยมาบรรยายแล้วก็แชร์ให้ความรู้กันอยู่บนเวทีนะครับ ในตอนนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของตัว Big Data หรือว่า Database อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากครับ เนี่ยวันนี้นะฮะเราอยู่กับพี่บอลนะฮะโอ้โหได้มีโอกาสเจอพี่บอลอีกครั้งหนึ่งรอคุณเยอะเลยพี่
ครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดงาน MarTech Expo ครั้งนี้คืออะไรบ้างครับ
ก็เราอยากจะ จุดพลุแล้วกันทำให้ วงกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก SME หรือว่าผู้บริหารใน corporate ต่างๆ ได้รับรู้ว่าเราสามารถทำให้การตลาดทำให้การขายหรือทำให้ธุรกิจเรามีประสิทธิภาพทำง่ายขึ้นด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า MarTech นะครับ ก็กระแสตอบรับดีขึ้นปีที่แล้วเราจัดที่สามย่านมิตรทาวน์คนมาร่วมงานประมาณ 7,000 คน ปีนี้น่าจะสักประมาณ 10,000 นะครับ
คนเยอะจริงครับ จากที่เดินดูทั้งข้างในและข้างนอกฮอลล์นี่คนเยอะมากแน่นมาก แล้วไฮไลท์ของงานนี้มีอะไรบ้างครับพี่บอล
สำหรับงานนี้นะครับไฮไลท์แรกก็คือ เรามีผู้ออกงานแล้วกัน Exhibitor ผู้มาออกบูธมากกว่า 100 บูธโอ้แล้วก็ เรามีเวที conference 4 เวที เวทีแรกเป็นเวทีที่ชื่อว่า Visionary ก็จะเป็นภาคธุรกิจมาเล่าวิสัยทัศน์ เวทีที่ 2 เป็นเวทีที่ชื่อ Strategy เป็นกลยุทธ์ เวทีที่ 3 เป็นเวทีที่ชื่อว่า Global Stage ก็เป็นเครื่องมือ MarTech ของต่างประเทศ แล้วก็เป็น session เป็นภาษาอังกฤษ และเวทีที่ 4 เป็นเวทีที่ชื่อว่า Product Launch ก็เครื่องมือ MarTech พวกนี้จะมา demo ระบบให้ดู แล้วก็มีสื่อมวลชนมาเขียนข่าวให้
สุดท้ายเนี่ยฮะอยากให้พี่บอลช่วยฝากช่องทางการติดตาม หรือมีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูไหมครับ
ก็ถ้าฝากก็ของผมเองก็มีผลงานก็เช่นหนังสือ 2 เล่มนะครับ เล่มแรกหนังสือชื่อว่า Marketing Technology เลยตรงๆ เล่มที่ 2 ชื่อว่า Marketing Framework ส่วนงานที่เรียกว่าทำเพื่อภาคธุรกิจสร้าง Ecosystem สร้าง สิ่งแวดล้อมทางธุรกิจก็คือสมาคมเทคโนโลยีเพื่อการตลาด หรือ MarTech Association search คำนี้เลยก็ได้ว่าสมาคมเทคโนโลยีเพื่อการตลาดนะครับ ก็ เรียนเชิญ บริษัทหรือบุคคลทั่วไปมาสมัครสมาชิกสมาคม ก็ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายครับผมครับ
โอ้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บอลมากๆนะครับพี่บอลขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดภายในงานนะฮะคร่าวๆนะฮะที่ผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูภายในวันนี้จากงาน MarTech Expo นะฮะในปี 2024 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ได้รับกระแสนิยมมากมายจริงๆคนล้นเลยออกมาข้างนอกเลยนะครับผม ถ้าใครเนี่ยสนใจเนี่ยห้ามพลาดนะครับ ไม่ทันปีนี้ไม่เป็นไรแต่ปีหน้าต้องห้ามพลาดแน่นอนกับงาน MarTech Expo นะครับผมยังไงเนี่ยถ้า รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้การพลาดคลิปดีๆจากพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ